มื้อค่ำยุพาเตรียมอาหารขายฝรั่งที่มาพักค้างคืนกับบังกะโล และเตรียมอาหารทะเลสดๆไว้ต้อนรับหลานๆ ช่วงนี้มีชาวต่างชาติจับจองที่พักจนเกือบเต็ม ส่วนใหญ่จะมาเช่าอยู่ยาวเป็นเดือน เพราะค่าเช่าที่นี่ถูกกว่าที่อื่นๆหลายเท่าตัว สาวๆนั่งดื่มกินกันอย่างเอร็ดอร่อย จู่ๆยุพาก็เดินนำหน้าหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีเข้ามายังกลุ่มของกระแต กระแต นี่พีทนะ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย เขาเห็นพวกหนูพูดภาษาไทยกันน่ะ ก็เลยอยากจะร่วมวงคุยด้วย ยุพาแนะนำหนุ่มลูกครึ่งหน้าตาหล่อเหลาให้สาวๆทั้งสามคนได้รู้จัก แต่ดูเหมือนหนุ่มหล่อคนดังกล่าว จะสนใจจับจ้องไปยังกระแตเป็นพิเศษ สวัสดีครับ ผมชื่อพีท ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน เขาเอ่ยปากทักทายยิ้มแย้มสดใส สาวๆในกลุ่มมองหน้าหนุ่มตาค้าง พีทไม่ใช่แค่หล่อ แต่จัดว่าหล่อมากๆเลยทีเดียว อายุน่าจะประมาณ 20 ต้นๆ ใกล้เคียงกัน ทุกคนเขินอายยิ้มหน้าแดง เมื่อมีคนหล่อขอมานั่งคุยด้วย ทุกคนแนะนำตัวเองพร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร ส่งให้เพื่อนใหม่ แค่นาทีแรกก็รู้แล้วว่าหนุ่มพีทต้องการมาคุยด้วยเพราะอะไร สายตาของเขาไม่ได้ละไปจากหน้าของกระแตเลยแม้แต่นิดเดียว กระแตสวยจัง หนุ่มพีทเอ่ยปากเมื่ออดทนเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่ไหว ตามนิสัยของฝรั่งที่คิดเห็นอะไรก็พูดไปตามที่ใจคิด เล่นเอากระแตถึงกับอายหน้าแดงตัวม้วน กระต่ายกับลูกเจี๊ยบ นั่งสบตาส่งยิ้มให้กันด้วยความทะเล้น สวยอะไรกันคะ คุณคงเมา ตาคงพร่าเลือน จริงๆนะ กระแตสวยมาก เซ็กซี่มากๆ ผมชอบสีผิวแบบนี้จริงๆ โอ้พระเจ้า กระแตรู้ไหมว่าพวกสาวๆที่อเมริกาต่างพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มีสีผิวแบบเนี้ย แต่นี่คุณได้มันมาตั้งแต่เกิด ช่างโชคดีจริงๆ คุณแม่ของผมก็มีผิวสวยแบบนี้ เสียดายที่ผมได้ผิวของ daddy ผมเลยชอบอาบแดดให้ผิวสีแทนอยู่เสมอ หนุ่มหล่อร่ายยาว สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับสามสาวไม่ใช่น้อย ไม่อยากเชื่อเลยว่าในสายตาของฝรั่ง กระแตจะเป็นผู้หญิงที่สวยและเซ็กซี่มากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว จริงเหรอคะ กระแตไม่รู้มาก่อนเลยว่าผู้หญิงขี้เหร่อย่างกระแต จะโดนฝรั่งมองว่าสวย กระแตบอกพร้อมยิ้มบางๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่โดนผู้ชายเอ่ยปากชมว่าสวย ถ้ากระแตไม่เชื่อ ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ากระแตสวยจริงๆ พรุ่งนี้มาตรงชายหาดตอน10 โมงนะ ผมจะรอ ผมเชิญสาวๆทุกคนเลยนะครับ หนุ่มหล่อทำการนัดแนะกับกลุ่มของกระแตก่อนจะขอตัวไปพักผ่อน เมื่อมีคนจากกลุ่มเขาเดินมาตาม เช้าวันรุ่งขึ้น สามสาวเดินลงชายหาดตามที่ได้นัดหมายกับพีทเอาไว้ ค่อนข้างจะแปลกใจที่วันนี้ค่อนข้างคึกคัก มีกลุ่มฝรั่งกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่าง ทุกคนมีอุปกรณ์ในมือ ยืนจับกลุ่มกันอยู่ นอกจากนั้นยังมีฝรั่งอีกกลุ่มใหญ่ ยืนดูบ้าง นั่งดูบ้าง สายตาพุ่งตรงไปยังชายหนุ่มผิวสีน้ำตาลสวย ที่ยืนเด่นอยู่ท่ามกลางผู้คนในชุดกางเกงว่ายน้ำสีสดใส อุ๊ย นั่นพีทนี่จ้าพี่แต่ กระต่ายร้องขึ้นเมื่อจำได้ว่าคนตัวสูงคนนั้นคือเพื่อนใหม่จากเมื่อคืน จริงๆด้วย แล้วนั่นพวกเขากำลังทำอะไรกันน่ะ ทำไมคนเยอะจัง ต้องไปดูใกล้ๆจ้ะพี่ ไปเร็วๆ กระต่ายจูงมือทั้งสองสาว วิ่งลงชายหาดไปยืนมองเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆ และในทันทีที่พีทเห็นเจ้าหล่อน เขารีบเดินเข้ามาหา และจูงมือกระแตเข้าไปหาพรรคพวกทันที เขาพูดอะไรบางอย่างกับคนกลุ่มนั้น เป็นภาษาอังกฤษ ก่อนจะหันมายิ้มให้กระแต ผู้หญิงสองคนในกลุ่ม เข้ามาจูงแขนกระแตออกไปยังเพิงกั้นชั่วคราว พร้อมยื่นชุดว่ายน้ำให้ สาวฝรั่งพูดอะไรบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจเลยแม้แต่คำเดียว กระแตหน้าเหลือ จนพีทต้องรีบวิ่งมาแปลให้ กระแตใส่ชุดว่ายน้ำนะ แล้วไปถ่ายรูปกับพีท ใส่เจ้าชุดเล็กๆนี่นะเหรอคะ ไม่เอาค่ะ กระแตไม่เอา มันโป๊เด็กสาวรีบยื่นชุดในมือกลับไปให้สาวฝรั่งทันที กระแต พีทไหว้แล้วนะ ช่วยหน่อย นางแบบมาไม่ได้ แล้วพีทก็ไม่อยากต้องรอเขาด้วย พีทอยากพักผ่อน พรุ่งนี้จะไปหาแม่ ถ้างานไม่เสร็จก็ไปหาแม่ไม่ได้ พีทคิดถึงแม่ใจจะขาดแล้วนะ ขอร้องนะกระแต หนุ่มหล่อยกมือขึ้น ทำท่าจะไหว้เด็กสาวที่อายุน้อยกว่า กระแตรีบเข้าจับมือเขา เพราะกลัวว่าอายุจะสั้น แต่ก็อยากช่วยนะ แต่อาย ดูสิคนเยอะแยะเลย แต่คนพวกนั้นน่ะฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ แล้วกระแตดูสิ ทุกคนบนชายหาดนั่นน่ะก็ใส่ชุดว่ายน้ำตัวเล็กๆแบบนี้กันทุกคน บางคนไม่มีท่อนบนด้วยซ้ำ กระแตเห็นใครมองพวกเขากันหรือเปล่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับพวกเรานะ กระแตหันไปมองผู้คนเหล่านั้นอีกรอบ ก่อนจะหันมองไปยังชุดว่ายน้ำอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองชายหนุ่มที่ตอนนี้กำลังทำสีหน้าเว้าวอนสุดชีวิต นะครับ นะกระแตนะ ช่วยพวกเราหน่อย ก็ได้ค่ะ พีทพยักหน้าให้กับสาวฝรั่งอีกคน เธอส่งชุดให้กระแต แล้วพาเธอเดินเข้าด้านหลังเพิงกั้น กระแตค่อยๆเปลี่ยนชุด รู้สึกลมมันเย็นๆยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย เธอค่อยๆเดินหนีบขาห่อไหล่ออกมาจากเพิงกั้น สองสาวฝรั่งที่ช่วยเธอเปลี่ยนชุด รวมไปถึงตัวพีทเอง ถึงกับยืนมองเรือนร่างของกระแตด้วยความรู้สึกทึ่ง ร่างกายหญิงสาวเต็มแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อ ไม่มีตรงไหนที่มีไขมันห้อยย้อย ผิวสีน้ำผึ้งเข้มของหล่อน สวยเรียบเนียนเสมอกันไปทั้งตัว ช่วงขาเรียวยาว รับกับเท้าเล็กๆได้อย่างสวยงาม หน้าอกขนาดกำลังสวย เต็มตึงเหมือนคนที่ผ่านการศัลยกรรมมา มันทั้งตูม แน่นขนาดไม่แบะไม่แผละ หน้าอกเบียดชิดกันจนสามารถทัดก้านดอกไม้ได้ ไหนจะเอวกิ่วเล็กที่รับกับสะโพกผายพองามได้สัดส่วน บั้นท้ายกลมป๊อกหน้าตี โหนกแก้มสูงบนใบหน้า ขับให้ตาไร้เดียงสาของกระแต ดูมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก พวกเขานำผืนผ้าบางมาคลุมให้กระแต ก่อนพาเดินตรงกลับไปยังกลุ่มคนที่รอเธออยู่ ทุกคนยืนตะลึงกับความสวยของสาวไทยตรงหน้า รวมไปถึงกระต่ายและลูกเจี๊ยบที่วิ่งหน้าตั้งเข้ามาจับร่างพี่สาวหมุนไปมา ตั้งแต่เกิดมาเป็นพี่น้องกัน ยังไม่เคยได้เห็นสรีระของพี่เต็มตาแบบนี้ พี่แต่ สวย สวยมาก โอ๊ย ทำไมหุ่นกระต่ายไม่เป็นแบบนี้บ้าง ขาก็ใหญ่ เอวก็หนา กระต่ายอยากมีหุ่นแบบพี่แต่ เด็กสาวคนน้องกระทืบเท้าบนชายหาด ร่ำร้องเหมือนเด็กเล็กๆ แต่ดวงตาของเจ้าหล่อนกลับส่องประกายความภาคภูมิใจในตัวพี่สาวอย่างเต็มเปี่ยม น้องต่ายรู้ไหมพี่เจี๊ยบมีความคิดอะไรอยู่ในหัวตอนเนี้ย ลูกเจี๊ยบกระซิบข้างหู ยามเมื่ออยู่กันสองต่อสอง อะไร พี่อยากให้พี่พีชกับพี่กระแตเป็นแฟนกัน แล้วก็ทิ้งพี่สมบัติ กระต่ายหันไปมองหน้าลูกเจี๊ยบ คิดไม่ถึงว่าจะมีอีกคนที่กำลังคิดเหมือนเธออยู่ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนต้องร่วมมือกันนะพี่เจี๊ยบ บอกตามตรงว่าต่ายอ่ะเกลียดพี่สมบัติ รวมไปถึงน้องชายของเขาด้วย พี่สมบัติไม่เคยรักพี่แต่ ถึงอยู่กันไปพี่แต่ก็มีแต่เจ็บ พี่เจี๊ยบเห็นสายตาพี่พีทไหม นั่นแหละสายตาของความหลงไหล ลองอีแบบนี้นะ พี่แต่ก็จะมีแต่ความสุข ได้อยู่กับคนที่รักพี่แต่ตลอดไป จริงจ้ะ พี่เจี๊ยบก็ว่าอย่างนั้นแหละ พี่เจี๊ยบร่วมมือด้วย ต้องทำให้พี่สมบัติปิ๋วไปให้ได้เลย โอเค สองสาวแอบคุยกันลับหลังพี่สาวคนโตถึงแผนการเลื่อยขาเตียงโดยที่กระแตไม่ได้ระแคะระคายอะไรเลยหลังจากงานถ่ายปกหนังสือของฝรั่งเสร็จสิ้นลงพีทก็นำซองสีน้ำตาลมายื่นให้กระแตหญิงสาวเปิดออกพบเงินจำนวน 50,000 บาทวางสงบนิ่งอยู่ เงิน นี่มันอะไรกันคะ ก็ค่าถ่ายแบบไง แต่กระแตไม่ได้อยากได้เงินนะคะพีทแต่แค่อยากจะช่วยเท่านั้น มันไม่ใช่เงินของผมหรอกกระแตเป็นของบริษัทเขาต้องจ่ายให้กับนายแบบนางแบบอยู่แล้วเป็นค่าเหนื่อยยังไงล่ะ ก็แบบนี้ไงพวกนางแบบนายแบบเขาถึงจะมีกินเป็นงานอย่างหนึ่งนะ แต่มันตั้งเยอะนะคะตั้ง 50,000 เงินมากขนาดเนี้ยแต่ต้องกรีดยางตั้งเป็นเดือนๆน่ะกว่าจะได้มา ทางทีมงานให้มาถามว่ามีงานอีกชิ้นหนึ่งชุดว่ายน้ำเหมือนกันน่ะกระแตสนใจหรือเปล่าพวกเขาอยากได้กระแตมากนะ ไม่เอาแล้วค่ะกระแตอายที่ทำไปอ่ะก็เพราะอยากจะช่วยพีทเท่านั้นนะแล้วอีกอย่างถ้าสามีของกระแตมาเห็นเข้าอ่ะกลัวเขาจะโกรธ อะไรนะ นี่แต่มีสามีแล้วเหรอ พีทร้องอุทานตกใจก่อนจะทำหน้าสลดอย่างนึกเสียดาย ใช่กระแตแต่งงานแล้วแต่ หญิงสาวหยุดไว้แค่นั้นแค่นึกถึงเขาก็เจ็บปวดเกินทนไหวจึงเลือกที่จะไม่พูดถึงจะดีกว่า พีทเดินกลับห้องคอตกเขาแอบชอบกระแตจริงๆและหวังอยากจะจีบเจ้าหล่อนให้ติดเพื่อที่จะสานสัมพันธ์ต่อถึงขั้นแฟนแต่เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเขามีอารมณ์ไม่ต่างจากคนอกหักยังไงอย่างนั้น พี่พีทพี่พีท เสียงเรียกค่อยๆดังมาจากด้านหลังต้นมะพร้าวต้นหนึ่งใกล้กับบังกะโลชายหนุ่มเพ่งตามองเห็นกระต่ายและลูกเจี๊ยบพยายามใช้ต้นมะพร้าวบังร่างของพวกเจ้าหล่อนอยู่ อ้าวกระต่ายลูกเจี๊ยบมาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงนี้ พี่พีทเราต้องหาที่คุยกันแล้วหนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง กระต่ายรีบบอกก่อนจะหันซ้ายหันขวาเพราะไม่อยากให้กระแตมาเห็น พีทเปิดห้องให้ทั้งสองคนเข้ามาด้านในลูกเจี๊ยบจัดการคว้าถุงขนมที่วางอยู่ในตะกร้าบนโต๊ะตรงโซฟาก่อนจะเดินมารวมกลุ่มกับสองหนุ่มสาวที่กำลังตั้งท่าคุยซีเรียสกันอยู่บนเตียง กระต่ายเล่าเรื่องราวของสมบัติและกระแตให้พีทฟังตั้งแต่ต้นจนถึงวันที่พี่เขยมาแสดงนิสัยแย่ๆที่บ้านอันเป็นเหตุให้ทั้งสามต้องระเหตุออกจากบ้านมาเพื่อเยียวยาหัวใจให้พี่สาว ผู้ชายคนนั้นต้องโง่มากแน่ๆมีเมียสวยมากๆแบบกระแตแล้วยังไปมีชู้โอ้ my god พีทพูดก่อนกรอกตามองบน หนูรู้ว่าพี่พีทชอบพี่กระแต ถ้าพี่ตั้งใจจริง พวกหนูจะช่วย จริงเหรอ แต่ดูเหมือนกระแตจะรักสามีเขามากนะ หนูคิดว่าพี่พีทเก่งพอตัวเรื่องมัดใจสาว แค่รูปร่างหน้าตาพี่ก็กินขาด พี่สมบัติเทียบพี่ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ได้ ถ้าทุกคนไม่ว่าอะไร พี่จะตั้งหน้าจีบกระแตแล้วนะ สู้ๆ สองสาวร้องออกมาพร้อมกัน พร้อมทำไม้ทำมือเชียร์สุดชีวิต จากแค่ตั้งเป้าไว้ว่าจะอยู่เที่ยวแค่2 วัน กระต่ายกลับโทรไปบอกทางบ้านว่าจะอยู่นานจนกว่าจะเปิดเทอม จะได้อยู่ช่วยป้ายุพาทำงานและฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย นางสวยเห็นว่าทางสวนไม่ได้ต้องการตัวกระแตแต่อย่างใด จึงอนุญาตให้เด็กๆอยู่เที่ยวกันต่อ นางแจ้งให้สมบัติได้รับรู้ว่าเมียจะไม่กลับบ้านอีกเป็นเดือน เล่นเอาสมบัติหัวเสียเข้าไปอีก แม่ครับ แล้วที่บ้านผมล่ะ ไม่มีคนคอยดูแลเลยอะรกเหม็นไปหมดแล้ว สมบัติมาโอดครวญถึงบ้านแม่ยาย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวแม่จะส่งคนงานผู้หญิงเข้าไปทำความสะอาด แล้วก็จัดการเรื่องซักรีดให้ กระแตมันฝากบอกมาว่า ตอนนี้มันกำลังสนุกและมีความสุข ไม่ต้องเป็นห่วง ประโยคหลังนางเติมเอาเอง และแม่เขาไปเที่ยวเป็นเดือนๆแบบนั้นได้ยังไงกันครับ เขาเป็นเมียก็ต้องอยู่ปรนนิบัติผมสิถึงจะถูก อ้าว แล้วพ่อสมบัติต้องการเมียด้วยเหรอ แม่นึกว่าพ่อมีสาวๆสวยๆคอยปรนนิบัติอยู่แล้วเสียอีก แล้วอีนางเด็กใจแตกพวกนั้นล่ะ หายไปไหนกันหมด เรียกใช้เอาสักคนสิพ่อคุณ นางสวยเริ่มเหลืออดจนเผลอเหน็บแนมเข้าให้ สมบัติเห็นท่าไม่ดีเลยรีบยกมือไหว้ แล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ตรงดิ่งไปหาสาวที่เขานัดหมายเอาไว้ทันที การเสพสุขของทั้งสมบัติและฟ้าผ่านไปอย่างรวดเร็ว สมบัติแต่งตัวเสร็จแล้ว เขาหันมาจูบขมับเด็กสาวเบาๆ ก่อนจะขอตัวกลับ จริงอย่างที่ฟ้าว่า ช่วงนี้เขาอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก แต่ยังบอกไม่ได้ว่าหงุดหงิดเรื่องอะไร อันที่จริงน่าจะสบายอกสบายใจที่ไม่ต้องมาเจอคนที่สร้างความรำคาญลูกตาให้อย่างกระแต เจ้าหล่อนไม่อยู่ เขาก็มีอิสระ ไม่ต้องนึกเกรงใจใคร แต่มันกลับตรงกันข้าม เขากลับรู้สึกหงุดหงิดที่บนเตียงนอนมีเขาเพียงคนเดียว กับข้าวรสชาติอร่อยๆก็ไม่ได้กินมาหลายวัน เสื้อผ้าที่เปิดตู้มาแล้วหอมจรุงก็หายไป เขานึกโกรธที่เจ้าหล่อนแอบหนีไปเที่ยว แล้วปล่อยให้เขาต้องลำบาก ถ้ากลับมาเมื่อไหร่นะ เจอดีแน่ คอยดู สมบัติหมายมาดในใจ สิ่งที่สร้างปัญหาให้แก่สมบัติมากที่สุดคือ อาการนอนไม่หลับ เพราะปกติก่อนนอนทุกคืนจะต้องร่วมรักกับกระแต มันติดจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน มาคราวนี้รู้สึกงุ่นง่านบอกไม่ถูก กลิ่นแป้งเด็กหอมอ่อนๆที่เคยนอนดมอยู่ทุกคืนก็ขาดหายไป จนเขาทนไม่ไหวต้องหยิบกระป๋องแป้งมาเทลงบนฝ่ามือและจัดการทาหน้าทาคอจนทั่ว ซึ่งตามปกติแล้วสมบัติไม่เคยแตะต้องของพวกนี้ เขามีน้ำหอมราคาแพงที่ใช้ประจำ ไม่เคยต้องการกลิ่นแป้งเด็ก เพิ่งมารู้ตัวเมื่อไม่กี่วันนี้เองว่าถ้าไม่ได้กลิ่นแป้งแล้วมันนอนไม่หลับ